เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่3ชั้นที่3เสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นแบบลาย อันนี้พี่ใช้กรรไกรซิกแซกตัดนะ แต่ถ้ามีอีกอันนึงมันจะสวยกว่านี้ พอดีพี่หาไม่เจอ นี่ที่ชั้นที่2ที่3อันนี้ชั้นที่3เดี๋ยวเราก็จะแปะ ต่อไปเราก็มาทำฝากล่อง ฝากล่องเราก็ขีดมุม นิดนึงนะ แล้วเราก็พับ อันนี้พี่ก็กรีดให้มันพับง่ายไปเรียบร้อยแล้ว กรีดแล้วมันก็จะพับง่ายนะ มันก็จะสะดวกตอนเราติดกาวนี่แหละ แล้วมันก็จะอยู่ทรง พับอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเวลาติดกาวมันจะได้ไม่ดีดขึ้นมานะ แต่กาวยูฮูมันดีอยู่อย่างคือมันแห้ง แห้งไวมาก ไม่ต้องรอเป่าเท่าไหร่ แต่ว่าเลอะยืดยาดไปหมดเลย แปะเข้าไปเลยนะคะ ข้างบนนี้เราก็จะเอาริบบิ้น เอาโบ เอาอะไร มาแปะให้สวยงามนะ อันนี้พี่ใช้กระดาษหมดเลย เพราะว่า พี่ยังหาอุปกรณ์ไม่ทันนะ แล้วมันก็ จะใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วพี่ก็เลยรีบทำคลิป เอาให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้ไปโดนอะไรมาแล้ว ได้ทั้ง4มุมเลย เราก็จะเป็นฝาของกล่องนะ ไม่เข้าใจก็เม้นถามพี่ได้นะ พี่จะกลับมาตอบให้ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยว นี่เสร็จแล้วเป็นฝากล่องยูฮูมันแห้งไวนะ นี่เราก็จะเอามาริบบิ้น มันก็จะดูแบบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้พี่ใช้กระดาษ แล้วก็มีแบบ การ์ดวาเลนไทน์มาแปะ หรือว่าเราใช้เป็นโบก็ได้แล้วมันก็จะสวย เราใช้กระดาษที่มันแข็งหน่อย มันก็จะโอเค นี่เสร็จแล้ว นี่ชั้นที่1ชั้นที่2อันนี้ก่อนทำเราก็จะแปะนะ เอากระดาษ short note หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้ มาแปะหรือมาประดับอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เอารูป เราต้องตกแต่งให้เสร็จก่อนนะ ให้เรียบร้อยเลยว่าเราจะใส่อะไรยังไง รูปยังไง เขียนโน้ตยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยเอามารวมประกอบกันนะคะ แล้วมันจะทำง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเราทำ ไปทีละชั้น อันนี้พี่ทำแค่2ชั้นเห็นปะ พี่ไม่ได้ทำ3ชั้นนะ เราก็แปะทุกอย่าง ให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนนะ แล้วมันก็จะ เวลาเราตกแต่งอะไรมันก็จะง่าย ใช่ปะ อย่างนี้ อันนี้เราก็ทำง่ายๆนะ เสร็จแล้วถ้าเราทำเสร็จแล้วเราประกอบกันเสร็จแล้ว เราก็จะใช้กาวสองหน้าดีกว่าเนาะ ถ้าใครมีกาวสองหน้าก็ใช้กาวสองหน้าก็ได้นะ แปะไปเลย แต่อันนี้เดี๋ยวพี่จะทำให้คร่าวๆให้ดู ก่อน เดี๋ยวพี่จะใช้กาวเลยดีกว่าเพราะว่ามันรวดเร็วนะ แต่ว่ากาวมัน อาจจะเลอะแล้วถ้าใครไม่ชิน มันก็จะเสีย พี่ใช้กาวเลยนะเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วจะได้ทำให้น้องๆดูกัน กาวก็ได้แต่เราต้องทำให้ทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราก็จะกะมาติดกับชิ้นแรกอันนี้คือชิ้นแรกของเรานะคะอันนี้ชิ้นที่สองชิ้นที่สองนี่ก็จะ21 คูณ 21นะ เราก็ ทำให้มันเป็นกล่องก่อน นี่ แล้วเราก็กะซ้ายกะขวาให้ดีๆนะให้มันอยู่แบบ กึ่งกลางระหว่างอะไร กึ่งกลางระหว่างข้างในนี่เสร็จแล้วเราก็แปะลงไป ต่อไปชั้นที่สามเหมือนกันเลยชั้นที่สาม นี่ถ้าเราแปะเหลื่อมไปมันก็จะนิดนึง ดึงขึ้นมาได้อีกนิดนึงไหมดึงไม่ได้แล้วเพราะแปะติดกาวไปแล้วนะ เราต้องกะให้เรียบร้อยเลยนะคะให้สวยงาม ว่าให้มันอยู่ตรงกึ่งของเรา แปะลงไปแล้วมันก็จะแกะยากนะคะ ต่อไปอันนี้ชั้นที่สาม เราก็พับให้มันเป็นกล่องเหมือนเดิม แล้วเราก็กะเหมือนเดิมนะ ดูหัวท้ายให้ดีนะแปะลงไปเลย ฟึบ นะ เราก็จะได้แล้ว อันนี้มันก็เป็นแบบเบสิกนะ ที่พี่จะให้ดูอะแต่ถ้าเรา สมมติว่าถ้าเรา ใส่งานแล้วอ่ะมันก็จะแบบบวมแล้วก็ดูแข็งแรงนิดนึงนะ ใส่งานแล้วอันนี้แบบใส่งานแล้ว มีอันนี้หัวใจ นี่ฝาของเรานะคะ พับติด ปึ๊บเข้าไป นี้นะ แล้วเราก็เอาฝาใส่สูตรสีใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม อันนี้มันยังไม่ อยู่ตัวนะ ใส่ได้แล้วเห็นไหมคะเราก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะถ้าใครไม่เข้าใจก็สอบถามพี่ได้นะ อันนี้ถ้าเรามีรูปมีอะไรมีประดิษฐ์ ครับปึ๊บ เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีของข้างในอ่ะกล่องมันก็จะหนาขึ้นแล้วมันก็จะแข็งแรงขึ้น ปิดง่ายกว่าอันเมื่อกี้เนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ Box Love พี่เรียกว่า Box Love นะ สำหรับงานวันวาเลนไทน์ หรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้ใครไม่เข้าใจหรือว่า เอ๊ะพี่หนูตัดกระดาษไม่ทันเลยมีเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงก็ กดติดตามด้วยนะ แล้วก็เม้นไว้ ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตอบให้นะคะ ลองอีกสักที ฟึ้ง ฟึบ แง่ อีกทีนึงฟึ้ง มีอะไรบ้างถ้าเรามีรูปนะถ้าเราเคยเห็นเนี่ยอันนี้เป็นซองจดหมาย ฟึบออกมานี่เราก็ใส่รูปแปะรูปไปได้นะ ฟึบอย่างนี้ แปะรูปอันนี้ก็เป็นรูปฟึ้ง อันนี้พับออกมาเป็นหัวใจ หัวใจเราก็จะตัดกระดาษง่ายๆอันนี้ก็ใส่รูปมาเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะคะ เอาค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามดูแล้วถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็เมนไว้นะเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้นะ Box Love Valentine นะคะบาย